สวัสดีค่ะทุกคน Krisda Fishing วันนี้เราจะมาอัปเดต ที่เราปล่อยปลาเมื่อ1เดือนที่แล้วนะจ๊ะ ว่าตอนนี้ปลาของเราจะตัวโตแค่ไหน ไปดูกันเลย เราตื่นเต้นมาก มาถึงบ่อของเราแล้ว มาดูกันเราตื่นเต้นมากๆเลยจ้ะ ว่าปลาเราจะโตแค่ไหน วันนี้อากาศดีมากๆ สภาพน้ำในบ่อของเรามันแห้งไปนิดนึงนะจ๊ะ เพราะช่วงนี้ฝนไม่ตกเนาะ พอน้องปลาได้ยินเสียงของเราเดินมา เขาว่ายมาหาเราเลยจ้า เห็นไหมเอ่ย เราตื่นเต้นมาก โอ้โห สีส้มเต็มเลย เขาน่าจะอยากอาหารนะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ปลาทับทิม เยอะมากๆเลยค่ะ น้องๆวิ่ง เอ้ย น้องๆว่ายกันมาเต็มเลย ดู ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ เรายังไม่ให้อาหารน้องเนาะ ตอนเช้าเราให้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาให้อาหารน้องตอนเย็นๆ ประมาณ 4-5 โมงเย็นกันเนาะ วันนี้เราเข้ามาตัดหญ้าในสวนด้วยจ้า น้องๆว่ายกันสนุกเลย ถึงเวลาที่เรามาให้อาหารปลาตอนเย็นแล้วนะจ๊ะ น้องๆก็ว่ายมาหาเรากันเต็มเลย สำหรับคลิปวันนี้เราลากันไปด้วยการให้อาหารปลานะ มาอัปเดตอีก1เดือนข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ